พนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอท รับตัวนายธีรวัฒน์หรือเบิร์ตจากห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาสน.ทุ่งสองห้อง หลังจากที่ส่งตัวเข้าฝากคุมขังไว้ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาในฐานะผู้ต้องหาคดีนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันมีลักษณะลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้จากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่กระทำลามกอนาจารต่อนายธนาคารคันทีหรือว่าแบงค์เลสเตอร์ วันนี้พนักงานสอบสวนสอทรับตัวไปยังศาลอาญาเพื่อยื่นคำร้องขอฝากขังในระหว่างการสืบสวนสอบสวนคดีพร้อมทั้งแนบท้ายคำร้องคัดค้านการประกันตัวให้เหตุผลว่าเกรงจะหลบหนีและเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเนื่องจากการตรวจสอบบัญชีโซเชียลมีเดียพบว่าผู้ต้องหาพยายามทำลายหลักฐานหลบเลี่ยงการสืบสวนหาพยานหลักฐานของตำรวจค่ะ ในขณะที่ควบคุมตัวปรากฏว่านายธีรวัฒน์ออกไป ขณะที่ระหว่างควบคุมตัวนายธีรวัฒน์ไปควบขึ้นรถนะคะ นายธีรวัฒน์กล่าวขอโทษในสิ่งที่ได้ทำลงไปพร้อมกับยืนยันว่าจะบวชให้กับแบงค์เลสเตอร์และหลังจากนี้จะไม่ทำคอนเทนต์หรือว่าถ่ายคลิปกลั่นแกล้งใครอีกแล้ว พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าได้รับรายงานว่ายังมีคนที่เกี่ยวข้องในคลิปกลั่นแกล้งแบงค์เลสเตอร์อีกหลายคนจึงได้สั่งการไปแล้วว่าให้ตรวจสอบต่อไปว่านอกจากนายเอ็ม หรือว่านายเอกชาติและนายเบิร์ดวันว่างหรือว่านายธีรวัฒน์ศรีรองที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วจะมีบุคคลอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดต่อแบงค์เลสเตอร์หรือไม่เพื่อนำตัวมาแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีต่อไป โดยตำรวจอยู่ระหว่างขยายผลไปถึงบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ที่เกี่ยวข้องซึ่งอาจจะมีประเด็นเรื่องการฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์ด้วยค่ะ พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสอทกล่าวว่าชุดสืบสวนและตำรวจสายตรวจไซเบอร์ดำเนินการตรวจสอบเว็บพนันออนไลน์ที่มีพฤติกรรมใช้อินฟลูเอนเซอร์ในการแปะลิงก์ชักชวนโปรโมทเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงเว็บพนันพร้อมทั้งตรวจสอบกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ที่มีพฤติกรรมทำคอนเทนต์ที่เข้าข่ายผิดกฎหมายและมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมอาจจะมีประเด็นเรื่องของการฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์เข้าไปเกี่ยวข้อง นอกจากนี้ยังขยายผลไปยังต้นโพสต์ถึงนายเอ็มเอกชาติและเส้นทางการเงินว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันใดบ้างค่ะ